เก้าล้านสจ.แดนระยอง
ครับ
วันนี้ชกคู่เอก
ตัวครับเช้านี้ครับ
เจอกับ
สมิงแดง
สมิงแดง เบสชะอวดนะ เราได้ศึกษาเกมการชกไปยัง
ศึกษา
เขาเป็นมวยทรงไหนเอ่ย
เข้าครับ
มวยเข่าเราเป็นมวยทรงไหน
ฝีมือ
ฝีมือครบเครื่องนะ ไฟนี้เราซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อสุราครับ
ต่อสุรัตน์กี่วันครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมเรานี่ใครมั่ง
แอร์เทวดาเป็นหนึ่ง พี่ๆน้อง
ครับผม ไฟล่าสุดเนี่ยเราชกไว้กับใคร
เจ้ากตัญญู
ยอดกตัญญูวันนั้นพิกัดเท่าไหร่ครับ
126 ครึ่ง
126 ครึ่งผลเป็นไงมั่ง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนวันนี้เราชกเท่าไหร่
128
128ไม่มีปัญหานะ น้ำหนักเมื่อเช้ามายังไง
พอดีครับ
มาพอดี ร่างกายตอนนี้
100%
100% ครับปีนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย
21
ส่วนสูงครับ
175
น้ำหนักปล่อยๆไฟนี้เราคุมมากี่โล
62 2 โล
ชกมวยมาทั้งหมด
100 กว่าไฟ
100 บวกนะเป็นคนจังหวัด
จันทบุรี
เอาฝากแฟนคลับติดตามเชียร์บ่ายนี้นะครับ
ติดตามชมเลย
ครับขอบคุณครับ